เน็ตผ่านดาวเทียม Starlink จาก SpaceX นะครับกำลังจะเปิดบริการในประเทศไทยในอีกไม่ช้านี้ ล่าสุดนี้ครับมีการทดสอบกันแล้วที่มอ.นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ข่าวนี้ย้อนไปข่าวปีที่แล้วนิดนึงนะพอดีไม่มีเวลาอ่าน เอาไว้นะครับก็เพิ่งมาอ่านกันหลังปีใหม่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับบอร์ดบริหารของกสทช.นะครับได้อนุมัติให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่ามอ.นะครับได้ทดสอบการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมของเครือข่าย Starlink ที่เป็นของบริษัท SpaceX นะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่ได้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตของยี่ห้อนี้นะครับที่ผ่านมาผมเล่าเกร็ดเสริมให้นิดนึงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครั้งแรกในประเทศไทยเริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นที่เดียวกันเลยครับที่มอ.แห่งนี้ครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้เมื่อโอ้โห 30-40 กว่าปีก่อนได้มั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 1990 หรือ 80 ไปปลายด้วยซ้ำไปนะครับ 90 ต้นๆมั้ง ที่ผมทราบเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าผมรู้จัก พี่ชายผมคนหนึ่ง ที่เขาเป็น1ใน 4 คน ที่เป็นประจักษ์พยานในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครั้งแรกในประเทศไทย เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ของมหาลัยแห่งหนึ่งในออสเตรเลียนะครับ คนคนนั้นนะครับพี่ชายผมคนนั้นน่าจะเป็นที่รู้จักของผู้คนเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาคือคุณพ่อของน้องสู้ชิงนะครับชื่อว่าพี่ภูเบศนะฮะเป็นเจ้าของร้านไฮเทคคอมพิวเตอร์อยู่ที่หาดใหญ่ แล้วก็ได้รับการชักชวนจากอาจารย์คณะอาจารย์นะครับในมหาวิทยาลัยมอ.นะครับให้ไปช่วยร่วมในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครั้งแรกของประเทศไทยในตอนนั้นนะครับแล้ววันนี้เราก็ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการทดสอบ Starlink ครั้งแรกในประเทศไทยที่จุดเริ่มต้นเดียวกันนี่ดูเท่มากนะนี่เข้าใจยังว่าทำไมกสทช.เขาถึง เลือกให้มอ.เป็นคนทดสอบนะครับนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเราก็น่าจะได้ใช้จานรุ่นใหม่ที่เป็นจานสี่เหลี่ยมเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นกินข้าว <laughs> เหมือนโต๊ะเด็กกินข้าวนะครับ คลื่นที่อนุมัตินะครับที่ทาง Starlink ติดต่อขออนุญาตมานะฮะผ่านทางกสทช.ก็คือคลื่น KU band นะครับโดยขา uplink เนี่ยจะใช้คลื่นย่าน 14 ถึง 14.5 กิกะเฮิรตซ์ก็คือย่าน uplink เนี่ยจะมี bandwidth กว้างอยู่ 500 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนขา downlink จะใช้ย่าน 10.7 กิกะเฮิรตซ์จนถึง 12.7 กิกะเฮิรตซ์ก็คือขาดาวน์โหลดจะมี bandwidth มากกว่าขาอัปโหลดนะครับเพราะว่า ดาวน์โหลดน่าจะใช้เยอะกว่านะครับก็มีช่วงกว้างถึง2กิกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับเป้าหมายคือการทดลองสนับสนุนภารกิจค้นหาผู้ประสบภัยทางเรืออ๋อนี่เขาเอาไปทดสอบคือแบบว่าเผื่อเอา ไปต่อเน็ตบนเรือไกลๆวิ่งระยะทางออกไปที่หรือไปตั้งในที่ที่แบบว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในพื้นดินไปไม่ถึงนะครับปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ต Starlink นะครับของ SpaceX เนี่ยให้บริการไปแล้ว70 ประเทศทั่วโลกโอ้โหลองนึกภาพดูครับ70 ประเทศทั่วโลกรวมยอดผู้ใช้ออกมาเป็นกี่ล้านคนแต่ละคนจ่ายค่ารายเดือนให้ SpaceX จะเป็นบริษัทที่ร่ำรวยมหาศาลมากๆนะครับนี่ยังไม่รวมถึงพวกสายการบินนะครับพอเป็นเน็ตผ่านดาวเทียมเนี่ยมันสามารถให้บริการสายการบินที่วิ่งผ่านในรัศมีนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย Starlink เนี่ยมีดาวเทียมอยู่บนนั้นเนี่ยผมว่าเกิน 3,500 ดวงแล้วเติมเรื่อยๆเลยนะครับบินขึ้นไปส่งทีละ 60-70 ดวงนะฮะแล้วก็ส่งไปเรื่อยส่งของให้นาซาไปอวกาศก็เหน็บดาวเทียมของตัวเองไปด้วยนะมีพื้นที่เหลือมีโหลดเหลือก็ส่งไป กระจายไปจนตอนนี้มี 3,000 กว่าๆผมว่าน่าจะเกิน 3,500 แล้วนะฮะประเทศในเอเชียเนี่ยนะฮะ ที่ใกล้เราที่สุดที่ตอนนี้มี Starlink ให้บริการแล้วก็คือมาเลเซียนะครับ ส่วนประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะมีข่าวมาแล้วครับว่า ในอย่างสาธารณรัฐประชาชนลาวนะฮะพ่อแม่พี่น้องประชาชนลาวกับ กัมพูชานะครับมีในเว็บไซต์ของ SpaceX เนี่ยระบุไว้แล้วว่าจะเปิดให้บริการในปี 2025 ก็คือปีหน้านู้นนะฮะทีนี้ประเทศไทยเนี่ยถ้า โครงการทดสอบของเขาเนี่ยไม่รู้นะผมเดาว่าน่าจะใช้เวลาทดสอบน่าจะ 2-3 เดือนไหมหรืออาจจะเกินเลยไปถึง 6 เดือน ถ้าภายใน 6 เดือนนี้ทดสอบเสร็จก่อนนะครับได้รับการอนุมัติก่อนนะครับเพราะว่าในเว็บไซต์ของ Starlink ตอนนี้เนี่ยเขาขึ้นสถานะประเทศไทยว่ารอการอนุมัติจากรัฐบาล อธิบายเพิ่มนิดนึงหลายคนบอกเอ้าทำไมเป็นเน็ตผ่านดาวเทียมทำไมต้องมารอรับอนุมัติจากประเทศไทยคือ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตผ่านดาวเทียมหรือผ่านอะไรก็ตามแต่ ยังไงคุณก็ต้องยิงสัญญาณลงภาคพื้นดินเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับเคเบิล landline นะฮะมันไม่ใช่ว่าพอเป็น ดาวเทียมปุ๊บเราจะสามารถยิงข้ามประเทศไปจากดาวเทียมหนึ่งไปดาวเทียมหนึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับคือดาวเทียมเนี่ยมันสามารถทำ hop link มันส่งสัญญาณไร้สายหาดาวเทียมดวงที่อยู่ใกล้เคียงได้แต่การส่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่ต้องลงประเทศนั้นเลยเนี่ยมันก็จะผิดกฎหมายประเทศนั้น สิ่งที่ Starlink ต้องทำก็คือเขาจะไปให้บริการประเทศไหนก็ช่างเขาต้องเอาลงเสาของหลักของเขาซึ่งมันจะไปจิ้มกับ landline ในประเทศนั้นแล้วก็วิ่งผ่าน gateway ของประเทศนั้นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตของทุกประเทศมีกฎหมายคุ้มครองอยู่หลายคนที่เคยบอกว่าโอ้อีกหน่อยเราจะอิสระเสรีแล้วไม่มีใครมาทำอะไร single gateway กับเราได้อีกต่อไปไม่มีใครมาสแกนซึ่งแหมไอ้คำว่าสแกนเนี่ยผมก็ อยากจะพูดเหลือเกินว่าไม่มีใครอยากสแกนคุณหรอกไม่มีใครอยากรู้หรอกว่าคุณทำอะไร นะฮะ มันข้อมูลมันมากมายมหาศาลมันสแกนไม่ได้อยู่แล้วนะฮะมันสแกนแค่ real time สัก 4-5 วิ ข้อมูลก็ท่วมเซิร์ฟเวอร์ตายแล้วนะฮะมันเยอะเกินทำไม่ไหวหรอก แต่ที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่ามันมีกฎหมายครอบคลุมอยู่คนที่เคยคิดว่าโอ้เดี๋ยวอินเทอร์เน็ต Starlink จาก SpaceX มาเดี๋ยวเราจะมีอิสระเสรีไม่มีใครมาปิดกั้นไม่มีใครมาจับผิดเราได้ต่อไม่ครับมันก็ต้องผ่าน landline ผ่านกฎหมายประเทศนั้นอยู่ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เปิดตัวมาใหม่ๆทุกคนเห็น speed ของ Starlink แล้วนะครับ speed ไม่ได้เร็วกว่าเน็ตบ้านที่ให้บริการเรานะแล้วราคาสูงกว่าด้วยเดือนหนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทกับ speed 100 กว่าเมกดาวน์โหลดอัพโหลด 40-50 เมก ผมเชื่อได้ว่าหลายคนที่เฝ้ารอ Starlink นะครับ น่าจะ <laughs> ถอดใจไปนานแล้วหลังจากที่เขาให้บริการมานานแล้วไม่เข้ามาประเทศไทยสักทีหนึ่งนะฮะจริงๆแล้ว Starlink มีไว้ทำไมมีไว้สำหรับในพื้นที่ห่างไกลที่มันไม่มีเน็ตบ้านเข้าไปถึงที่นั้นจริงๆอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในทะเลอย่างเงี้ยถึงต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของ Starlink จะไปอยู่ตรงจุดนั้นมากกว่าไม่ใช่อิสระเสรีเหนืออื่นใด New Freedom แต่อย่างใดอย่าเข้าใจผิดนะ
ล้ำหน้าโชว์